ใช่70ตัวเดียว
70ตัวเดียว
เนี่ยปู่ให้ไว้เนาะ
อืม
057แล้วก็70
ค่ะ
นี่งวดว่าหันพี่น้อง นี่ เนาะ
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือที่ก่อนนะ
ให้อีกถึงอีกนะปู่
43
ฮะ
เฮ้
43
งวดนี้
เนี่ยนะ43 63 40มีสามคู่
มีสามคู่เด็ดสุด
43 40
ครับผม
6 63 ไม่ใช่
นี่ได้อพี่น้องเด้อปู่ให้ไว้งวดที่ผ่านมาเนาะ
ๆค่ะ
057
057
เนาะ
70
แล้วก็70เพิ่นว่าพี่น้อง
อืม
เนาะอันนี้เป็นตัวกัน เนาะ สำหรับมื้อนี้ เดินทางมาตามแนวทาง สำหรับโค้งที่ถ่ายก็เกือบเลย
อืม
เนาะ
มาเปลี่ยนแปลงคือก่อน
สำหรับ ปู่ 38ครับผมเนาะ สำหรับวันนี้ เป็นจังไดเนี่ยปู่สิเห็นเน้นตัวได้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
แล้วมีตัวใดเนี่ยก็ปู่
70โอ้ย
เอาตัวเก้าปู่
70 ฮะ
40
โอ้40
40 43 63มีสามคู่ลัง
ล่าง
สามคู่
ล่างสามกู้สามหางเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
40
ค่ะ
63มาปู
แม่น 63
แล้วก็อันไหนก็ปู
40 43 63 เป็นลัง้
โอ
โอ้
43แอดบ่ได้ยิน43
โอ้ล่างอย่างเดียว
นี่ดิมาของ4กับ6
เข้า4กับ6 บ่
งวดนี้ปะปู
แล้ว4ไป4กับ6นี่ว่าหัน
หึ
ที่จะเขียนหรอ
บ่ผิดจักเทียสูตรนี้
แน่นอน นี่4กับ6วัน
อ๋อมันมา4กับ6เพิ่นเลยว่าอันเป็น63 43พี่น้อง
อื
เบิดปีถือกี่เบิดปีนะปู่
ม
มันมา4กับ6โอ
นี่
้ ถือกี่เบิดปี รอผลพร้อมใส่
เรื่องนะ
ปูวงกลมไป
เครื่อง
ฮะปูนี่วงกลมไปถาไปปู
ผู้ว่องไว สูตรนี้ก็ว่าพี่เสีย
ชุด
มี4กับ3มาเถาะที่แน่ๆเนาะปูเนาะ
4กับ3
อืม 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 ชุดบนนะปู
บนกัน8แล้ว108 8 5 3 8 9 3 6 3
8หลักร้อย
8 5 3 8 8 3 8 9 3ท่าน
8 8 5 3 883
893ไม่ใช่
893
ไม่ใช่เรียกบน
เพิ่นให้8หลักร้อยพี่น้อง 8หลักร้อืยนะคะ
อ ม
ปู่38
อืม
เอ้าสายยาปูตัวนี้ ฮะอัน38นี่
<laughs>
นั่นแหละมันมาก
โอ้ยมันสิมาอีก
นั่นแหละเจ้
โอ้ย
อืม
ลมพัดแรงมาก ลมพัดวีวีพี่น้อง
อืม
FC
นี่ชุดบน
อัน
ค่ะปู
ชุดบนก็ได้
สาธุ
ชุดบน10หน่วย
หลัก
110หน่วย
ร้อย
110หน่วย นี่ว่าหันนี่ว่าหัน110หน่วย
ร้อย อืม
นี่ว่า110หน่วยกูเอา8มันส่วน8
อ๋อปู
หลักร้อยปูเลือก
8
อ๋อ
เอา 8
8 3 8 8 3
โอ้ปู
8 9 3อันนี้ก็ถือที่ดีใช่เรียกบน
โอ้อันนี้ชุดนี้เป็นหลักร้อยห
นั่น
ลักสิบหลักหน่วย
แล้วมวย
แต่ปูจับให้
นี่ดิ
แปด
8มันเข้า8
อืม
แล้วถือที่ดีอันนี้ก็ได้
ครับผม
เลขบน
ชุดบน
อืม
แล้วร้อยมันจะฝึกให้เบิ่งบ่
โอ้หลักร้อย
มันส่วน8ส่วน8แล้วร้อย
ค่ะ
ว่าก็ถือเมื่อบ้านให้กัน โอ
ถือเบิด้บ้านแล้ว 70
พี่น้อง ให้แอดมินต่องวดคือกันนะ70เนาะ
อืม
70ก็ให้ไว้057แล้วก็70มาสั่นพี่น้อง อืม ปูมีตัวเน้นบ่
เนี่ยนี่สามคู่นี่มักทับกัน
โอ้เน้นทั้งเอาทั้งสามคู่เลย
4 3เนี่ยตัวเน้นมัน
อืม ฮะ
4 3ร่องกับ6
43
3ขึ้น
โอ้นี่ตัวเด่นเอ๊ะไม่มีปากกาแดงอันนี้ตัวรอง
อืม โอ้เด่น43ตัวร่อง63
อืม
ล่างได้พี่น้องเด้อ
อย่างเดียว
ล่างบนนี้ไหม
ล่างอย่างเดียว
ล่างครับ
เอาล่าง
ชุดนี้คือชุดล่างเนาะ
เอาล่าง
อืม
อันนี้บนเหรอ
สามตัวนี่เป็นชุดบน853 883
อ่ะ
เนาะแล้วก็893อ้าวสามมาทั้งบนทั้งล่างตัวเด็ดปู
สาม นั่นแหละสามมาทั้งหมดทั้งหลาย
อืม
คือกันแหละก็ว่า
อืม
ศูนย์
อืม
ศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างเนาะเมื่อกี้เนาะปูเนาะ
เอา
อันนี้สาม
อืม
ว่าอยู่รักหน่วยความที่นี่
นี่เลยนี่เลยนี่
อะไรครับปู
อืมอะไรปู
ปูมาเสียนี่
อืม
ปูมาไว้นี่บัด
เอามาไว้พุ่น
ซุ่มหกตัวนะ
โอ้
จาก
ซุ่มได้หลายตัวนะมันผิดจักเสีย
โอ้ลมแห้งพี่น้อง
ลมแรง
อืม
10หน่วย
อืม
10หน่วย
ลักสิบกับลักหน่วย
นี่
ปูมาเห็นไว้นี่แหละ
อืม
มา
โอ้เป็นตับล่าเลยพี่น้อง
อืม
เนาะ อืม เอา
ลักซิบกับลักหน่วยบัวมาให้
ครับผมรักสิบรักหน่อยครับ
ตำราปู ที่หลายสูตรส้นกัน
อืม ผู้ใดเนาะ
ร่างสรรค์ออกให้
ที่ประชดกันคักๆงวดนี้ก็คือ
พิจ
มีเท่านี้แหล้วครับ
สามนี่บ่ปูมาทั้งบนเด่นทั้งบนทั้งล่าง
มันมีเท่า
มี3กับ4แม่นบ่ปัว
จะใส่มันเท่า
อืม
ศูนย์สิบ่มาอีก
ศูนย์กับ40เท่านั้น
มาละเอาอ๋อ
อากาศศูนย์มากกับ 40เท่านั้น
มีเท่านี้
มันมาหลายงวดแล้วเนาะปูเนาะ
มาศูนย์กับ40เท่านั้น
อืม
อืม
40
อืม
ศูนย์จะมากก็เหลือ40แล้วปูว่า
อืม
มีเท่านั้น
เอาพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
เพื่อเป็นแนวทางนะคะ
เลข อันนั้นมาไปปู
นี่เดียวนี่เดียว
ฮะ
บุญหลอกมาไหม
ไอ้
นี่
โอ้ปูลอกมาจากเล่มไง
นี่
โอ้มาเริ่มต้นใส่เล่มนี้เลย
อืม อ
นี่เริ่มืต้นนี่เดียว
ม
โอ
พี่จะเทียดอกนี่เดียว
้
บ่ผิดจักเทื่อ
คัมภีร์คัมภีร์พี่น้องคัมภีร์
นี่ปูกระถือนี่ 70เห็นบ้างหัน
ค่ะ
อืม อืม
70เห็นบ้างหัน
ครับผม
อืม
ปูออกมาไว้นี่
<laughs>
43
อ่า
63
อืม
40เห็นตัวมีเสน่ห์แล้ว
อืม
โอ้ 40 63 43
เด็กล่าง
ครับผม
ไม่จะเทียดอกนี่ศูนย์
มันลงอยู่ในนี้แล้ว
มันบ่มีอยู่นี่ก็บ่ถือเลย
หืม
ไม่มีในนี้ไม่ได้กิน
บ่ ถือ นี่10 หน่วย10หน่วย
ต้อง
10 หน่วย
บน ล่าง10หน่วย
โอ
มึงดูหันมึงดูหันมึงดูหันตัวอย่างมัน
้ อืม
มันมีตัวอย่างเนาะปูเนาะ
อืม
นี่บ่หัน70นี่ปูก็ถือตัวนี้
ครับ
โอ้
มันส้นกัน7ได้บ่หัน
โอ
ค่ะ
มันก็ส้น4กับ6
้ ครับ
4กับ6นั่นนี่เด้4กับ6นี่หลัก10มัน
อืม ครับ
4 6 9 ปูบ่เอาเก่า
อืม
โอ้เก่าบ่มี
บ่เก่า
อืม
บ้านก็บ่เก่าคือมันออก06เด้บ่เก่า
ค่ะ
ครับผม
บางหันมาออก06ก็บ่เก่า
อืม
ล่างว่ะเป็นล่างเด้อ
ค่ะ ล่างล่าง
อืม
คือมันออก06 0กับ6บวก3คงที่เป็นเก่ามันบ่มี
ค่ะ โอ้ปูเลยบ่ออกเก้า
เรียกล่างบ่มีจักเที่ยจะเห็น
อืม
บ่มีกับผู้เอาแต่4กับ6ส่วนนี้หลัก10มัน
หลักสิบสี่กับหก
ครับผม
เท่านั้น
อืม อืม
ตัวนี้แหละ
เอา
4กับ6
จังสั่นละพี่น้องเนาะ
อืม
กะ ปูคัดเน้นๆให้
เน้นเน้นตัวเก่ง
เน้นๆให้ อ่า จะหน้าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ส่วน4คือออก4
ส้นสี่
ส่วน4ออก4ส่วน7ออก7
อื
ผิดจักเที่ย
ม
ไม่ผิดสักครั้ง
บ่ผิดจักเที่ย ส่วนสี่ออกสี่งวดนี้เด่นสี่
เด่นสี่
โอ้เด่นสี่
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
เด่น 4 ล้านเปอร์เซ็นต์
ให้ว่าดับกันผู้นั้นสิบ่ถือเลข
<laughs> อย่าว่าดับแม่ตี
อืม
สูตรของปู่ว่าบอกเพิ่นสูตรของปู่ผู้ใดดับผู้นั้นบ่ถือเลข
อ่าอ่า อ่าเอาสูตรปูกับสูตรปูเลยเนาะ
อืม
ซีเนี่ยสูตรปูเขามาสูงกว่าที่กันละ
เออแตกแล้วแตกอีก
แม่นบ่ล่ะ อ่าเห็นอยู่เนาะแม่นบ่ล่ะ เอาผู้ใดติดตามแนวทางปู่38ครับผมเนาะ ไผซื้อบ่ติดซีงวันนี้บ่ได้กิน
สี่กับหกเลยหลักสิบเด้อ
ค่ะ
4กับ 6หลัก10พร้อม
ใครมัก หลักสิบซ้ำห้ามกลับอีก
ห้ามกลับ ป่ะโทษปูว่า
อืม
ทุกงวด
อืม
อืมเขียนไว้เดี๋ยวสิลืมกลับ
อืม
งวด
ครับกลับพร้อมเด้อพี่น้อง
ห้ามกลับเลย
เอา
ไม่ต้อง
อืม เอาบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
83 93 53บน หลักร้อยเอา8มาใส่ชุดบน เนาะแต่ว่าล่างก็คือ40 63 43เน้นเน้นเด่นเด่น43
ค่ะ เน้นๆนะ
ซื้อติด4ไว้
อืมค่ะ
เนาะ เอาตามนั้นละพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
อ่า
ไว้ให้เป็นแนวทางครับผม
เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง